ในเทอมที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไปแล้วนะคะในเทอมนี้ จะเป็นความรู้เกี่ยวกับดนตรีนะคะกันบ้างนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ซึ่งเรื่องแรกเลยนะคะที่คุณครูจะสอนก็คือเรื่องเสียงและการกำเนิดเสียง นะคะ เสียงแล้วก็การกำเนิดเสียง อันดับแรกเราไป ดูว่าเสียงและการกำเนิดเสียงนั้น เป็นยังไงนะคะเสียงมันเกิดขึ้นได้อย่างไร นะคะเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนะคะเมื่อวัตถุสั่นสะเทือนก็จะทำให้เกิดคลื่นเสียง คลื่นเสียงเหล่านั้นจะถูกส่งผ่านตัวกลาง คืออากาศมายังหูของเราจึงทำให้เราได้ยินเสียงเหล่านั้นนั่นเองนะคะ สรุปง่ายๆเลยก็คือว่าเสียง ต้องเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ ถ้าวัตถุไม่สั่นสะเทือนไม่เกิดการสั่นสะเทือนจะเกิดคลื่นเสียงไหมลูก นักเรียนลองตอบคุณครูสิ
ไม่เกิดค่ะ
ไม่เกิดเสียงมันจะเกิดขึ้นได้คือวัตถุจะต้องสั่นสะเทือนนะคะต้องสั่นสะเทือนแล้วมันจะเกิดขึ้นเสียง
ไม่เกิด
ผ่านตัวกลางก็คืออากาศนะคะ มายัง อะไรของเราที่ทำให้เราได้ฟังเสียงนั้น
หูค่ะ
หูนั่นเองนะคะ เสียงจะผ่านอากาศมายังหูของเราจึงทำให้เราได้ยินเสียงเหล่านั้นนั่นเองอย่างเช่น การเอาไม้บรรทัดไปตีบนโต๊ะ เรียน มีเสียงไหมลูก
มีค่ะ
มีเสียงก็ค่ะคือเกิดการสั่นสะเทือนโดยการที่ไม้บรรทัดมันไปตีบนโต๊ะมันกระทบ
มีเสียง
ไม้บรรทัดไปกระทบกับโต๊ะ มันเกิดการสั่นสะเทือนใช่ไหม วัตถุก็คือระหว่างโต๊ะกับไม้บรรทัดมันจึงทำให้เกิดคลื่นเสียง ได้ นะคะ การปรบมือ ก็คือการนำมือทั้งสองข้างมาประกบตบเข้าหากันใช่ไหมถ้าเราไม่ได้เอามือซ้ายและมือขวามา ประกบตบ ด้วยกันก็จะไม่เกิดเสียง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
บ้านเลย
เสียงมันจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าการสั่นสะเทือนนะคะ วัตถุไม่เกิดการสั่นสะเทือนก็จะไม่มีเสียง ทีนี้มาดูต่อไป การกำเนิดของเสียง นะคะ เสียงที่ เราได้ยินเนี่ย มันอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมีมากมายหลากหลายเสียงเลย ซึ่งเสียงที่เราได้ยินเนี่ยมาจากแหล่งกำเนิดที่แตกต่างกันนะคะ สามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆด้วยกันก็คือ 1. เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ แล้วก็ข้อ2ก็คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น นะคะ เสียงสามารถแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆก็คือเสียงที่เกิดจาก ธรรมชาติ และก็เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูว่าเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินั้น มีอะไรบ้างและเป็นยังไงความหมายของเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินั้นมันคืออะไร ทีนี้มาดูนะคะ เสียงที่เกิดจากธรรมชาตินั้นก็คือ เสียงที่เกิดขึ้นอยู่รอบๆตัวเราด้วยวิธีการเกิดเสียงหลากหลายรูปแบบ อย่างเช่นเสียงน้ำไหล เสียงน้ำตก เสียงลมพัด เสียงฟ้าร้องเสียงฟ้าผ่า เสียงฝนตก เสียงของสัตว์แล้วก็เสียงของคลื่นทะเลเป็นต้นอันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครูยกมา ให้นักเรียนได้ รู้ว่าเสียงที่มันเกิดจากธรรมชาติเนี่ย เรา ไม่สามารถไปบังคับหรือสั่งให้มันเกิดได้นะคะ อย่างเช่น ภาพแรกนักเรียนดูซิว่ามันเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติเนี่ยคือเสียงอะไรคะ พอมองออกไหม ใครตอบได้บ้าง
เสียงฝนตกค่ะ
เสียงฝนตกเยี่ยมมากเลย เราสามารถสั่งให้ตอนนี้ฝนตกได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนอะเราไม่รู้ล่วงหน้านะคะว่าฝนมันจะตกตอนไหน
เรา
นี่คือเสียงอะไร ภาพที่สองคือเสียงอะไร
ฟ้าผ่าเสียงฟ้าผ่า
เสียงฟ้าผ่านะคะ
ค่ะ ฟ้าผ่าค่ะ
เราก็สั่งไม่ได้นะคะว่าจะให้ฟ้าผ่าตอนนี้นะคะมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเราก็จะสั่งฟ้าไม่ได้ว่าเธอห้ามผ่าลงมานะ เราก็สั่งไม่ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไปห้ามไม่ได้นะคะ ต่อไป อันนี้คือเสียงน้ำไหลลงมานะคะน้ำไหล ลงมาจาก ด้านบนนะคะลงผ่านก้อนหินลงมา ภาพนี้คือ
ตก
เสียงอะไรคะ
น้ำตกน้ำ
เสียงน้ำตกเช่นเดียวกัน เกิดขึ้นตามธรรมชาติเคยไปเที่ยวไหมลูก
เคยค่ะ
เคยครับ
เนี่ย
เคยค่ะ
เสียงน้ำตกนะคะบางคนอาจจะเคยไปเที่ยวบ้าง
หนูเคยไปเที่ยวกับครัวหนูค่ะ
โอเคต่อไป เสียงสุดท้ายคือเสียงที่มันเกิดจากธรรมชาติคือเสียงอะไรคะ
เสียงทะเลค่ะ
เสียงของคลื่นทะเลนะคะมันกระทบฝั่งเข้ามานะคะ อันนี้คือเสียงที่ตามธรรมชาติ ต่อไปนะคะก็เป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นเดียวกัน ภาพแรกคือ เสียงของ
หมา
หมาหรือว่าสุนัขมันเห่าเป็นเสียงยังไงคะ
หมาเห่าค่ะ
หมาก็เวลา ทำให้มันเกิดเสียงมันก็สั่งเราไปสั่งให้หมาเห่าก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็เป็นธรรมชาติของมันที่มันจะเห่าหรือมันจะไม่เห่าใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ของสัตว์ ที่สองคือเสียงของอะไรที่เกิดจากธรรมชาติ
นก
นกลูกนกร้องยังไงคะเสียงของลูกนกเป็นยังไง
จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บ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 ใช่ไหมคะต่อไปเสียงที่สามคือเสียงของ
ไก่ครับ
ไก่ขันเสียงเป็นยังไงไก่ขัน
ใช่ค่ะ
อีเอเอ
เอกอีเอกเอกขันนะคะตอนเช้าให้มาให้เราตื่นมาเรียน หรือทำงานนะคะต่อไปเสียงของ
หมู
หมูเป็นยังไงคะหมูร้อง
ค่ะ
อะไรคะอุดอุดนะ ไปเสียงสุดท้ายคือเสียงของ
วัว
วัวร้อง
วัวค่ะ
ร้องยังไงคะ มอ นักเรียนรู้จักเสียงของสัตว์แล้วก็เสียงที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วซึ่งเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็คือหลักการจำง่ายๆเลยคือมันเกิดขึ้นเราไปบังคับหรือไปสั่งการให้มันเกิดไม่ได้นั่นเองนะคะมันเกิดของมันเองนะคะสั่งให้มันหยุดก็ไม่ได้นะคะมันจะหยุดมันจะเกิดเสียงออกมาโดยตามธรรมชาติเอง ต่อไป ประเภทที่สองคือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น ว่ามีอะไรบ้างเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมนุษย์ก็คือตัว นักเรียนมนุษย์หรือคนนั่นเองนะลูกคนสร้างขึ้นมนุษย์สร้างขึ้นนะคะมนุษย์
ตัวเราเองค่ะ
ตัวเราเองตัวนักเรียนเองนักเรียนไม่ขีดบนหน้าจอนะคะ1/1เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเองก็คือ เสียงที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ด้วยวิธีในลักษณะต่างๆที่มัน เกิดในหลายรูปแบบก็อย่างเช่น อันแรกเกี่ยวกับการกระทบกันของอวัยวะ ส่วนต่างๆในร่างกายของมนุษย์นะคะทำให้เกิดเสียงอย่างเช่นการเป่าริมฝีปาก การตบมือ การย่ำเท้าการกระโดดแล้วก็การวิ่งเนี่ยคือมนุษย์ทำให้เกิดเสียงโดยใช้อวัยวะในร่างกายไม่ว่าจะเป็นปากมือหรือว่าเท้านะคะที่ทำให้มันเกิดเสียงได้นั่นเองนะคะ ส่วนสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นอีกอย่างหนึ่งเสียงที่มันเกิดขึ้น ก็คือสร้างเครื่องใช้ต่างๆขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์ นะคะก็อย่างเช่นนาฬิกา โทรศัพท์ รถยนต์เครื่องบินรถไฟแล้วก็โทรทัศน์เป็นต้นมีหลายอย่างนะคะที่ มนุษย์สร้างขึ้นแล้ว เราได้ยินจากเสียงจากที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่นี้นะลูกอันนี้ครูยกตัวอย่าง ให้ดูมาดูภาพ อย่างภาพแรก นี่คือเสียงของอะไรคะ
เสียงโทรศัพท์ค่ะ
เสียงโทรศัพท์ เวลามีคนโทรเข้ามา เสียงจะเป็นยังไงคะ
ลิงลิง
กริ๊งกริ๊งอันนี้เป็นโทรศัพท์วางที่บ้านก็จะเป็นเสียงกริ๊งกริ๊งแต่ถ้าเป็นมือถือก็จะอาจจะเป็นเสียงรอสายเป็นเสียงเพลงดนตรีอะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยคือ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ที่สองคือเป็นเสียงของรถ
รถค่ะ
ยนต์
รถยนต์ค่ะ
ภาพนี้เป็นรถแท็กซี่นะลูกเสียงรถยนต์เป็นเครื่องยนต์เวลาสตาร์ทเครื่อง ยนต์ก็จะมีเสียงจากท่อไอเสียใช่ไหม ขับเคลื่อนออกมา ใช่นี่คือเสียงของ
นาฬิกา
นาฬิกาอาจจะเป็นเสียงนาฬิกาปลุกนะคะตั้งปลุกตอนเช้า ใช่แล้วนี่คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นต่อไป
เสียงรถ
เสียงของ
รถไฟค่ะ
รถไฟ
รถไฟค่ะ
รถไฟร้องยังไงคะมีเสียงยังไงคะ ปูนนะคะเสียงรถไฟ ไปสุดท้ายแบบนี้นักเรียนรู้ไหมมันคือเสียงของอะไรคะ
วิทยุค่ะ
วิทยุ วิทยุจะเป็นเสียงเพลงใช่ไหมคะมีภาพไหมเสียงวิทยุมีภาพไหมลูก
ไม่มี
ไม่มีนะ โทรทัศน์มีทั้งภาพแล้วก็มีทั้งเสียงโทรทัศน์มีสองอย่างเลยทีวีที่เราดูกันเนี่ย นะคะจะได้ดูทั้งภาพแล้วก็เสียงเลยแต่วิทยุจะได้ยินเสียงอย่างเดียวอาจจะเปิดวิทยุฟังเพลงหรือฟังข่าวนะคะ ได้อันนี้คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นครูยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ดู แล้วก็เข้าใจ นะคะ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ นี่มาดู ตัวอย่างครูเอาตัวอย่างนะคะเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นอีกแบบหนึ่งมาให้นักเรียนฟัง นะ นักเรียนดูคลิปนี้และนักเรียนฟังนะคะ เขาเป็นคลิปที่เขาผิวปาก
ถามว่า
นะคะ
เสียงคน
เขาใช้วิธีการผิวปากนะคะ ดูที่ว่าเป็นยังไง นี่คือ เขาผิวปากนะคะเป็นเสียง ดนตรีของการ์ตูนนะคะเรื่องหนึ่ง นะคะ เป็นเรื่องของ เยี่ยมมากเลยแสดงว่านักเรียนเคยดู ใช่ไหมตอบได้นะคะคือเรื่องโดเรมอน
เดี๋ยวป้า โดเรมอนค่ะ ได้ยินไหม
โดเรมอนนั่นเองนะคะเขา
โดเรมอน
ใช้อวัยวะในร่างกายคือปากเนี่ย
เสียงว่าพูด
ผิวปาก
เสียงว่าสุดเลยเหรอ
ผิวออกมานะคะเป็นเสียงเพลง
ดังเลย ดังหูเลยไหม
นี่ จะให้ดูนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้นะคะก็คือให้นักเรียนทำแบบทดสอบ10ข้อ เรื่องเสียงและการกำเนิดเสียงใน Google Form ซึ่งคุณครูจะส่ง ลิงก์ไปให้ในกลุ่มครั้งหนึ่งหลังจากที่จบการสอนแล้ว นี้
เย่บอก
คะคุณก่อนที่จะทำแบบทดสอบเนี่ย
ได้
คุณครูขอทบทวนนะคะ
อะไร
ว่าที่เราเรียนกันไปในวันนี้นะคะเรื่องเสียงและการกำเนิดเสียงเนี่ย เสียงมันเกิดขึ้นได้อย่างไรใครตอบครูได้บ้างเอ่ย เกิดจากการ กระ สั่นอะไรคะ สั่นสะอะไร จำได้ไหม
ค่ะสั่นสะเทือนค่ะ
เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ ใช่ไหมแล้วเกิดเป็นคลื่นเสียงผ่านอากาศมายังอะไรของเราคะทำให้เราได้ยินเสียง
หูค่ะ
ผ่านหูของเรานั่นเอง
หูค่ะ
เยี่ยมมากซึ่งเสียงแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะวันนี้ กี่ประเภทใหญ่ๆ
สองค่ะ
สองประเภทใหญ่ๆก็คือหนึ่ง เสียงที่
ค่ะ
เกิดจาก
ค่ะ
ธร
ธรรมชาติค่ะ
รมชาติ แล้วก็อันที่สองคือเสียงที่เกิดจาก สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ มันก็จะแตกต่างกันออกไปเสียงที่เกิดจากธรรมชาติเราก็ไม่สามารถที่จะไปสั่งมันได้ใช่ไหมคะแต่เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ สร้างขึ้นมา ทำขึ้นมาให้มันมีเสียงนั่นเอง พอเข้าใจไหมคะ มีใครสงสัย
เข้าใจค่ะ
มีใครสงสัยไหม
หนูไม่สงสัยค่ะ
ไม่
ถ้าไม่สงสัยเนี่ย
ไม่สงสัยค่ะ
ในแบบทดสอบของคุณครูจะมีตัวเลือกให้2ตัวเลือกนะคะมีภาพประกอบแล้วก็ให้เลือกว่าเสียงที่เกิดขึ้นเป็นเสียงของ ที่เกิดจากธรรมชาติหรือว่าเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นไม่ยากเลยเหมือนเมื่อกี้ นะคะสามารถทำได้ใช่ไหม
คุณครูคะหนูให้แม่ทำนะคะเพราะว่าแม่หนูไปอยู่นู่นนะหนูก็ทำไม่เป็นค่ะ
ไม่ใช่ค่ะนักเรียนให้ หนูถ้าเป็นไปได้นะครูอยากให้นักเรียนทำด้วยตัวเองคือให้คุณแม่อ่านให้ฟังก็ได้นักเรียนเลือก นะคะมันจะได้รู้ว่านักเรียนเข้าใจหรือไม่เข้าใจแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรนะคะ
แต่หนูทำเป็นค่ะ
เดี๋ ยวคุณครู
อ่านเป็นอยู่
ถ้าไม่มีใครส่ง
แล้ว
ถ้าไม่มีใครสงสัยวันนี้ก็คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ใน ชั่วโมงต่อไป ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ให้หลังจากสอน
ได้ ค่ะ
จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดีนะคะ
ค่ะคุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดี
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะงั้นวันนี้สวัสดีนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูส่ง ไปให้ นะคะส่งลิงก์ สอนไปให้นะคะลูก บ๊ายบายค่ะ